สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เคารพคะวันนี้พามาพบกับท่านนายอำเภอบรบือที่น่ารักของพวกเราค่ะ ท่านจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทั้งในประเทศต่างประเทศ มาเที่ยว 111 ปีอำเภอบรบือ วันที่ 22 ตุลาคมนี้ค่ะ
ครับก็ในโอกาสที่ อำเภอบรบือเนี่ยได้ใช้ชื่อบรบือมา 111 ปี นะครับพี่น้องชาวอำเภอบรบือก็ พร้อมใจกันนะที่จะจัดงานเฉลิมฉลองนะครับในโอกาสที่อำเภอบรบือ 111 ปีนะครับ ก็เพื่อรำลึกถึงคุณค่าในอดีตของอำเภอบรบือ แล้วก็ความภูมิใจในปัจจุบัน แล้วก็จะเป็นการจุดประกายฝันให้บรบือพัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับอำเภอบรบือเราก็จะเตรียมการจัด เฉลิมฉลองในวันที่ 22 ตุลาคมนะฮะ22 ตุลาคมในงานก็จะเริ่มแต่เช้าเช้าก็จะมีการขบวนแห่สังฆทานนะสังฆทาน 111 กองนะครับที่พี่น้องชาวอำเภอบรบือทุกท่านได้ร่วมกันจองสังฆทานไว้นะครับแล้วก็แห่มา
160ปีเมืองแห่งความดีคือสารคามเมืองที่รวมใจงดงาม
นะครับที่ ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็ จะมีการ บวงสรวง
วัฒนธรรมและประเพ
นะถวายสังฆทานเสร็จก็จะมีการบวงสรวง
ณี
อัญเชิญ
ขนบธรรมเนียมสืบสานมานมนานปี
รูปหล่อ ในหลวง เสด็จพ่อร 5ขึ้นประดิษฐาน
ด้วยเดชะบารมีพ่อหลวงรอสี่ประทานให้มา
นะครับเสร็จแล้วก็จะมีการ ลำ นะลำด้วยขบวนนายฟ้อน
พระธาตุนาดูน คำคูณเป็นศูนย์รวมใจ
นางลำ นะครับจำนวน
ตะกศิลานครลือไกลอีกผ้าไหมเลิศล้ำเลอค่า
11,111 คนนะครับตาม เลขหนึ่งของอำเภอบรบือนะครับ
พุทธมณฑลอีสาน
11,111 คน ทั้ง
ถิ่นอารยธรรมงามตาถึง
ชายและก็หญิง นะที่จะมาร่วม ลำเฉลิมฉลองกัน
160 ปีมามีนามว่า
พอเสร็จจากลำเสร็จ ก็จะมี
มหา
หมอลำกรนะ
สา รคาม
อำเภอบรบือเนี่ยขึ้นชื่อเป็นอำเภอ เมืองหมอลำเมืองหมอลำเพราะก็จะมีศิลปินหมอลำรุ่นเก่าๆที่สร้างลูกศิษย์ลูกหาไว้มากมาย วันนั้นกลุ่มศิลปินหมอลำก็จะมาร่วม เฉลิมฉลองนะครับตั้งแต่
เมืองงามคนก็งามน้ำใจดีแท้
เที่ยง จนถึงเย็นนะครับพอถึงเย็น
เชิญแวะมาเยี่ยมมาส่องถือกันเป็นนอละแม่นละพี่น้อง
พอตอนเย็นก็จะมีงานพบปะสังสรรค์ของพี่น้องชาวอำเภอบรบือ นะเพราะฉะนั้น ทุกท่าน
ขันไว้กะละแม่นบัวแดง
ที่ อยู่ในอำเภอบรบือนะครับบรบืออำเภอข้างเคียง
เด้อแฟนฟังเอ้ย เด้อแฟนฟังเอ้
หรือต่างจังหวัด ท่านสามารถที่จะมาร่วม
ย
ลำเฉลิมฉลองกับชาวอำเภอบรบือได้นะครับ เพื่อบันทึกไว้ใน
โอ้นอไผบ่เคยก็มาเห็นมาพอ
อีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ ของอำเภอบรบือนะครับ
ยังรอลุงป่ามาส่องสารคามเมืองน้ำบ่ทอง
ยินดีต้อนรับ นักท่องเที่ยวจาก ทั่วประเทศเลยนะครับทั่วโลกเลยนะครับ ที่จะ
คนยองกะละแม่นว่าดี
มาร่วม เฉลิมฉลองกับชาวอำเภอบรบือครับ
เด้อคนงามเอ้ย
22 ตุลาคมครับ
ค่ะ
เด้อคนงาม
จากที่ท่านนายอำเภอได้เชิญชวนมาเที่ยวแล้วนะคะ ทีนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวบรบือ ได้แสดงพลังของคนบรบือ เป็นเจ้าภาพสังฆทานชุดละ 1,000 บาทนะคะ
160 ปีบ้านเมืองมีแต่ความเจริญ
แล้วก็ให้ท่านน่ะ จะได้ถือสังฆทานร่วมขบวนแห่สังฆทานแล้วก็ถวายด้วยตัวท่านเอง
ได้รับคำชมสรรเสริญก้าวเดินด้วยใจมั่นคง
เชิญติดต่อจับจองสังฆทานชุดละ
ชาติศาสตร์กษัตริย์
1,000 บาท
ยืนหยัดด้วยคว
111 กอง ตอนนี้มีคนเริ่มจองเยอะแล้ว โอกาสทองโอกาสดีอย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว น้อมใจให้เป็นบุญ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน และร่วมทำบุญที่จะ สลักชื่อบริเวณแท่น ของ รัชกาลที่ 5 ซึ่งพวกเราจะได้ ยกขึ้น ประดิษฐานหน้าที่ว่าการอำเภอบรบือ ชื่อละ 10,000 บาท และขณะเดียวกันเราจะหาทุนในการสร้างศูนย์บำบัดเยียวยาลูกหลานที่ติดยาเสพติดให้ห่างไกลขจัดให้หมดไปจากอำเภอบรบือ 10,000 บาทต่อ 1 รายชื่อ เรามีการชี้แจงทำบัญชีชัดเจนโปร่งใสเพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของคนบรบือ รักบรบือ ด้วยศักดิ์ศรีของลูกบรบือและพี่น้องกัลยาณมิตรของชาวบรบือ มาเที่ยวบรบือ มาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน มาฟังหมอลำร่วมกัน มาร่วมสังสรรค์ในมื้อเย็นโฮมพาแลง ขอบคุณที่รักบรบือ ขอบคุณค่ะ
คือลูกหลานเฮานี่จงมีใจที่กระจ่าง สามัคคีก็จะมีแตกมางคือควันคละเมนเขาเหนียว สารคามเฮาเอ้ย กลมเกลียวกันไว้ กลมเกลียวกันไว้ มหาสารคามเฮาได้ มหาสารคามเฮาได้160 ปีดีแท้สุอยางพอรอสีเป็นผู้ก่อตั้ง ก่อตั้งและก่อตั้งก่อตั้ง เฮานั้นจังอยู่ดีขอบารมีคุ้มครองลูกเต่าสารคามไทยเฮาอยู่ดีเด้อสารคามไทยเฮา อยู่ดีเด้อ